สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้อยู่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับผมเมืองพะเยานะครับผมแล้วก็เรามาด้วยรถตู้นะครับขับมาเอง ตอนนี้อยู่ที่กว๊านพะเยานะครับผมแอลพะเยาม่วนใจนะครับผม ครับ วันนี้พาลูกค้ามาเที่ยวกว๊านพะเยาแล้วก็ โอ้มีปลานิลสวยมากเลย มีปลานิลด้วยนะครับ แล้วก็มีนกนะครับก็มาให้อาหารปลาที่นี่นะครับ แล้วก็จะมี นักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับผมในบรรยากาศช่วงโควิดนะครับผมก็ใส่แมสกันครบครันเลยทีเดียวนะครับผม ให้อาหารปลานกพิราบมีความผิดในสวนสาธารณะนะ สวยนะครับบรรยากาศ อากาศตอนนี้อุณหภูมิ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยหนาวมากนะครับ เพื่อนๆนะครับมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับที่กว๊านพะเยานะครับผมแล้วก็จะมีร้านอาหาร ทั่วนะครับ ทั้งริมทั้งในเมืองนะครับผมแล้วก็มีที่พักมากมายในเมืองพะเยานะครับอุ่นใจนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปน่านหรือเชียงรายนะครับผม เชียงคำดอกคำใต้ต่างๆนะครับที่ท่านจะท่องเที่ยวนะครับแวะพะเยาได้นะครับผม ตัวผมก็ได้มีโอกาสมาแวะที่เมืองพะเยานะครับ แล้วก็พา ทีมงานนะครับมาไหว้ศาลเจ้าพ่อนะครับผม อากาศอยู่ตอนนี้เย็นมากนะครับอากาศ อากาศดีนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงมาหมดนะครับมี <coughs> ข้างหน้าก็เป็นอนุสาวรีย์นะครับ มากราบไหว้กันนะครับตอนนี้เราก็ จบจากกว๊านพะเยาเสร็จก็จะขึ้น ดอกคำใต้นะครับต่อ ด้วย